สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้ตัว ugphone นะครับในการ AFK Map Anime Defender โดย ugphone เนี่ยจะเป็นตัวช่วยที่เราเอามาใช้ในการบอท Map Anime Defender นะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้นะครับ โดยทุกท่านสามารถเข้าผ่านหน้าเว็บหลัก หรือว่าจะเป็นลิงก์ที่ผมแนบไว้ใต้ description ครับ โดยถ้าใช้ลิงก์ใต้ description เนี่ยจะได้รับเพชรมากกว่าเข้าจากเว็บหลักนะครับ โดยจะได้เพชร 488 เม็ดนะครับ เพชรเนี่ยสามารถเอาไปลดราคาการซื้อหรือว่าขยายเวลาในการใช้งานอุปกรณ์ได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนใช้แบบผ่านหน้าเว็บนะครับ โดยเนี่ยพอเราเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ นี่อย่างนี้เลย อันก่อนอันนี้ผมเคยลองใช้ไปแล้ว โดยวิธีการเนี่ยครับ เราก็จะมากดที่ อันนี้ครับซื้ออุปกรณ์เนี่ยเราก็กดที่ UVP ก็ได้ครับ หรือว่าเราจะมากดที่ตรงแลกรับแพ็กเกจมือใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยที่เนี่ยมันจะมีให้ทดลองใช้ 3 ชั่วโมงก่อนนะครับ แล้วถ้าเราถูกใจกับบริการของ ugphone นะครับ เราสามารถเลือกที่จะอัปเกรดเป็นแบบ 7 วัน 20 วัน 90 วัน หรือว่าจะใช้ขึ้นไปจนถึง 1 ปีเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ เราจะมาใช้แบบทดลอง 3 ชั่วโมงก่อนเลย เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนการวิธีการทดลองนะครับ ให้เรากดอันที่ด้านบนครับที่เป็น 3 ชั่วโมงครับ เราจะมีเครดิตเพชรนะครับที่ได้รับฟรีอยู่แล้วจากการที่กดสมัครนะครับ ครั้งแรกสำหรับมือใหม่นะครับพอเรากดไปเนี่ยมันก็จะรอยืนยันแป๊บนึงครับนี่แป๊บเดียวเองครับได้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะ back กลับมาที่หน้าต่างนี้ครับนี่มันก็จะขึ้นโทรศัพท์ของเรามาแล้ว แต่ว่ารอก่อนแป๊บนึงครับให้มันบูตเครื่องก่อน นี่ครับเราสามารถมาเปลี่ยนภาษาได้ครับ ถ้าเกิดของใครมันไม่ใช่ภาษาไทยนะครับนี่ครับเลื่อนมาตรงนี้นี่มันจะมีภาษาไทยอยู่ รองรับระบบภาษาไทยนะครับ โดยหลักการของ ugphone เนี่ยครับก็คือเหมือนแบบเราเข้าผ่านเว็บนะครับ หรือว่าผ่านแอปเนี่ย โดยที่โทรศัพท์เนี่ยครับที่เราจะใช้ในการลงบอทเนี่ยครับมันจะ ไม่ต้องใช้ เครื่องเราในการรันนะครับ แต่ว่าจะเป็นผ่านตัวเบราว์เซอร์ที่เป็นคลาวด์โยงไปถึงเซิร์ฟเวอร์ของเขานะครับ เหมือนว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เขาลงบอทให้เราเองเลยนะครับ พอเข้าโทรศัพท์เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้า Play Store ได้เลยครับ แล้วก็มาโหลดตัวของ Roblox ได้เลย นี่รอมันโหลดแป๊บนึงครับ โดยจะเข้า Play Store เนี่ยจะใช้เป็น Gmail สำรองก็ได้ครับ ไม่ต้องใช้เมลหลักก็ได้ เราใช้มาแค่เพื่อที่จะดาวน์โหลดตัวของ Roblox เท่านั้น แล้วเดี๋ยวเราต้องโหลด Auto Clicker ด้วย Auto Clicker เนี่ยสามารถโหลดได้ผ่านเครื่องมือ Tool เลยครับ แต่ว่าเนี่ยเราก็อยู่หน้า Play Store เนี่ยเราโหลด Auto Clicker จาก Play Store เลยดีกว่า นี่ครับ Auto Clicker จะเป็นแอปตัวนี้นะครับ เราก็กดโหลดมาเลย ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเราโหลดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดเข้าแอปมาเลยครับ เราก็กดตกลงครับ จากนั้นก็กดตรงนี้ กดให้บริการครับ นี่ใช้บริการ กดอนุญาตไป เรียบร้อยครับ เราทำตัว Auto Clicker เสร็จแล้ว เรากลับมาหน้าแอปกันเลยนะครับ มันจะขึ้นอย่างนี้ เราต้องกดอันล่างนะครับ ถ้ากดอันบนเนี่ย มันจะเป็นระบบ Auto Clicker ที่กดคลิกแค่จุดเดียวนะครับ เราต้องมากดตรงที่เป้าหมายหลายนะครับ นี่อันนี้เลยข้างล่าง เราก็กดไปครับ เราก็จะได้ตัวเครื่องมือขึ้นมาทางด้านฝั่งซ้ายมือนี้นะครับ แล้วก็เข้า Roblox กันเลย นี่เราอยู่ในแบบ Anime Defender แล้ว เลือกด่านที่เราคิดว่าเราลงผ่านนะครับ อย่างอันนี้ผมจะทดสอบในด่านแรกเลยด่านหนึ่ง เพราะเป็นด่านที่มอนเลือดน้อยที่สุดแล้วก็ลงง่ายที่สุดนะครับ ผมจะเอาไปแค่ตัว mythic หนึ่งตัวนะครับ จริงๆใช้ตัว Legend ก็ได้ครับ น่าจะผ่านเหมือนกันเพราะว่าเลือดมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นครับพอเราอยู่ในด่านนะครับเราก็เลือกจุดที่เราจะยืนนะครับ แต่ว่ารอบแรกเนี่ยเราปล่อยแพ้ไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องมาอัดกันก่อนนะครับ นี่เราจะเอาปุ่ม1นะครับ ปุ่ม1จะเป็นปุ่มที่ใช้กดเลือกตัวนะครับ เป็นจุดแรกเลย ตอนนี้ก็ตั้งไว้ที่ 300 มิลลิวินะครับ แล้วก็กดใช้ไปเลยก็ได้ครับ กดตกลงปุ๊บ กดที่รูปบวกนะครับ เพื่อในการเพิ่มปุ่ม เราก็เพิ่มปุ่ม 2 เข้ามาเลย ปุ่ม2เนี่ยเราจะเอาไปวางตัวละครนะครับ เราก็ตั้งเวลาให้มันเหนือกว่าตัวปุ่มแรกนะครับ อันนี้ผมจะตั้งไว้ที่สัก 400 ดีกว่านะครับ นี่เราก็กดในจอได้เลย 400 กดเสร็จสิ้นปุ๊บ กดตกลง โอเค เราได้ตัวของ 400 มิลลิวิมาแล้ว นะครับ เราก็กด test ดูมันก็จะ 1 2 พอเราเห็นว่ามันทำงานแล้วครับ เราก็มาเพิ่มปุ่มต่อไปกันเลย เป็นปุ่ม 3 นะครับ โดยปุ่ม3เนี่ยครับจะเป็นปุ่มที่เราใช้วางตัวละครกัน เมื่อกี้เนี่ยปุ่ม 3 เราตั้งไว้ที่ 400 วิครับ เราก็จะเพิ่มขึ้นมาครับ เป็นสัก 500 วิแล้วกัน เสร็จแล้วเราก็กดเสร็จสิ้นนะครับ กดตกลงปุ๊บ แล้วเราก็เอาปุ่ม 3 นะครับ วางไว้ที่ตรงสีเขียวเลย อันนี้เป็นภาษาไทยมันเขียนว่าสถานที่นะครับ หรือว่า place นั่นเอง มันจะวางแล้วปุ๊บ มันวางให้แล้วพอเรากด test นะครับ ก็คือตัวของ ugphone กับตัว Auto Clicker เนี่ย ถ้าเอามาใช้คู่กันเนี่ยครับ มันจะเสถียรกว่าตัวของ Tiny Task ครับ ตัวของ Tiny Task เนี่ยมีโอกาสที่จะแบบไม่กดคลิกไม่กดอะไรเงี้ยบ่อยมากๆครับ ซึ่งในตัวนี้เนี่ยก็คือแบบจะกดคลิกตรงจุดนั้นแบบเป๊ะๆแบบตลอดเวลาเลยครับ ก็คือแล้วมันก็จะวน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะงั้นก็ไม่ต้องห่วงเรื่องมันจะไม่วางเลยครับ นี่งั้นเราเพิ่มปุ่ม 4 มา เราจะวางตัวเพิ่มอีกตัวนึงนะครับ เราจะเอาตัวละครมากี่ตัวก็ได้ แต่ว่าเราก็เลือกครับว่าเราจะวางตัวไหนบ้างนะครับ แต่ที่ถ้าวางเนี่ยจะได้ EXP ด้วย ตั้งเป็น 800 ครับ ให้มัน delay มาหน่อย ใช้ง่ายกว่าตัว Tiny Task เยอะเลยครับ Tiny Task เนี่ยเราต้องมาคอยรอเวลานะครับ เพื่อที่จะรอเงินวางตัวละครเนี่ย แต่ว่านี้เนี่ยเราวางจุดที่จะกดปุ่มไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวมันจะกดย้ำๆให้เราเอง ผมจะเอาวางไว้ที่ปุ่ม 5 วางที่ปุ่ม 3 เลย จริงๆมันจะทับกับปุ่มที่ว่าเพจใช่ไหมครับ แต่ว่าเนี่ยเราจะวางมันตรงนี้ไปเลย มันจะกดโดนแน่ๆครับตรงปุ่มนี้ แต่ว่ามันจะไม่เท่ากับปุ่ม 3 นะครับ เพราะว่ามันเวลาที่กดเนี่ยมันจะไม่พร้อมกัน นี่เราก็ตั้งไปได้เลย เมื่อกี้เป็น 800 ใช่ไหมครับ เราก็ตั้งเพิ่มขึ้นไปนี่เป็น 900 นี่อย่างนี้เลย แล้วเราก็เพิ่มปุ่ม replay มาด้วยปุ่ม 6 นี่ แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องไปเปลี่ยนอีกทีครับปุ่ม 6 เพราะว่า replay ตอนชนะ replay ตอนแพ้เนี่ยมันจะอยู่คนละจุดกัน เพราะว่าถ้า replay ตอนชนะเนี่ย อันนี้มันจะมีขึ้นให้เราไปกดเป็น play next stage นะครับ มันจะเยื้องมาทางซ้ายหน่อย แต่ว่าเราเอามาตั้งไว้ก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยโยกเอาได้ นี่ตั้งเป็น 1,000 เสร็จสิ้นครับ มาเรียบร้อย เราก็กด play ได้เลย เนี่ยมันก็จะระดับ 1 2 3 4 5 6 แล้วมันก็จะเริ่มให้เรา เราก็รอดูครับว่ามันทำงานไหม นี่คุณเห็นครับ ก็คือมันจะเลือกวางตัวละครเป็นจุดไปเลยครับ เลือกตรงนี้วางตรงนู้นกดเพจเงินไม่พอ กดตรงนี้ ตรงนี้วางตรงนู้นยังไม่พอกดเพจอะไรอย่างนี้ มันก็จะวนไปเรื่อยอย่างนี้ครับ คือพอมันมีตังเนี่ยมันก็จะวางตัวละครให้เลย เดี๋ยวเรารอ wave แป๊บนึงครับ น่าจะประมาณ ตอนนี้ 1,250 wave 3เนี่ยวางได้แล้ว นี่มันก็จะเริ่มวางแล้วตึ๊บ นี่ไปวางตัวนู้นนะครับ เราจะเล่นตรงข้างหน้าก็ได้ครับ แต่ว่าเล่นตรงโค้งเนี่ย จะนี่มากกว่า จะแบบมันจะตีโดนเยอะกว่านะครับ สำหรับที่ถ้า damage แบบไม่ได้เยอะมากให้แนะนำว่าวางตรงนี้ดีกว่าครับ นี่เรียบร้อยมันก็จะกดไปเรื่อยๆครับวนไปอย่างนี้ เพราะงั้นมันจะไม่โดนเรื่องของ AFK แน่นอนครับ เพราะว่ามันมีการขยับอยู่ตลอดเวลาเลย ต่อมาผมจะสอนวิธีการอัพเวลตัวละครนะครับ หรือว่าอัปเกรด unit เนี่ยเราจะตั้งปุ่มยังไง เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้า damage เราไม่พอเนี่ยเราสามารถอัปเกรดตัวละครได้ มันก็จะทำให้เราสามารถลงด่านผ่านได้นะครับ นี่เราเอาปุ่ม 7 มาวางที่ตัวละครที่เราจะอัปเกรดนะครับ ก็คือแบบต่อไปเลย 1,200 นี่ให้มันหน่วงก่อนมา 200 มิลลิวินะครับ นี่เราเพิ่มปุ่ม 8 มาครับ ผมจะตอนนี้เราไม่รู้ใช่ไหมว่าปุ่มพอกดไปเนี่ยอัปเกรดมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ แต่ว่าตั้งเวลาไปก่อน พอให้มันกดเลข 8 ทุก 1,000 เท่าไหร่ดี 1,500 แล้วกันครับกำลังโอเคเลย นี่กดไปปุ๊บ เราก็ลองดูครับว่าพอมันกดอัปเกรดเนี่ยมันจะ ปุ่มมันจะอยู่ตรงไหน นี่ปุ๊บเลข 8 ผมไม่ตรงใช่ไหม เราก็มาหยุดการเล่นนะครับ แล้วก็มาขยับเลข 8 ให้ตรง นี่เรียบร้อยครับ โอเคมันยังสูงๆหน่อยเอาอีกรอบหนึ่ง นี่แบบนี้เลย เสร็จแล้ว ครับดูนะครับตึ๊บ กดอัปเกรดตูมเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วจับการทำให้มันกดอัปเกรดได้ด้วย ก็ประมาณนี้ครับ ง่ายๆครับ เราใช้แค่ 8 ปุ่มก็ได้ แต่ว่า ถ้าลำดับแบบวางตัวละครดีๆเนี่ย หรือว่าแบบวางแค่ตัวเดียวเนี่ยอาจจะใช้ปุ่มน้อยกว่านี้นะครับ แต่ว่าถึงใช้ปุ่มเยอะไปเนี่ย มันก็จะคอยกดให้เราอยู่เสมอครับ นี่แหละครับ ข้อดีของ ugphone ครับ โดยที่เราเนี่ยแทบไม่ต้องมาเปิดในจอทิ้งไว้เลยครับ เพราะว่ามันจะเล่นให้เราอัตโนมัติครับ ก็คือเรามันไม่ได้ใช้ตัวเครื่องเราเนี่ยในการเล่นนะครับ แต่ว่าเป็น Cloud Server ของตัวโทรศัพท์ที่เรากดเช่ามานะครับ นี่ครับ เนี่ย ตอนนี้เราชนะแล้ว มันก็เล่นครับ นี่ปุ่ม 6ยังไม่ตรงใช่ไหม เรากดหยุดก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะขยับปุ่ม 6 กัน นี่ เพราะว่าในด่าน ถ้าเป็นด่าน1เนี่ย มันจะมีให้ panic มันจะไม่ได้อยู่ตรงปุ่มเลข6นะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นด่าน Act 6อย่างเงี้ย มันก็จะอยู่ตรงที่เดิมนะครับ แต่ว่าเราก็มาขยับได้ แค่เมาส์เราเนี่ย มันจะสามารถขยับได้ปกติเลยเวลาเราอยู่หน้าจอ เราก็เลื่อนมากดตัว play หรือว่าหยุด play แบบได้ตามสะดวกเลยครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการใช้ ugphone นะครับในการทำ Macro AFK ด่าน Story นะครับ ที่เราจะได้ทั้งเพชรแล้วก็ EXP เลย ถ้าเราตัวละครไม่สูงแล้วเราก็สามารถฟาร์มด่านท้ายๆที่เราจะได้ EXP ตัวละครเยอะขึ้นได้ของมาอัปเกรดตัวละครง่ายขึ้นนะครับ ผมจะแนบตัวลิงก์ YouTube ของ ugphone ครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขารองรับตัวภาษาไทยครับ มีคลิปสอนแบบวิธีภาษาไทยต่างๆ ในช่อง YouTube เลยครับ ถ้ามีปัญหาเรื่อง Error 268 นะครับ สามารถดูได้ช่อง YouTube ของ ugphone ประเทศไทยได้เลยครับสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ